มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีแน่นเอียดเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา สาวสวยเธอมีชื่อว่า ดาวมหาลัยครับ เชิญทางนี้เลยนะครับ โอ้คุณดาวระวังนะ เวทีเป็นอะไรไหมเนี่ย
ต้องห่วงอีฉันสิคะ
โอ้เวทีโอ้อ้าววันนี้มั่นใจขนาดไหนครับว่าจะได้ครองตำแหน่งธิดาเชิญยิ้มแฟร์
คือมั่นใจมากนะคะด้วยการศึกษาระดับการศึกษาที่สูงของดิฉันนะคะ
คุณจบอะไรมาครับ
ปริญญาตรีที่ชิคาโก้ค่ะ
ปริญญาโทเหรอครับ
ปริญญาโทที่เมืองเช็กค่ะ
อ้าวแล้วตอนนี้อะฮะ
ต่อปริญญาเอกที่วัดเสมียนนารีค่ะ
กลับมาเรียนทำไมวัดเสมียน
เรียนภาษาบาลีสันสกฤตให้แข็งแกร่งค่ะ
อันนี้ดีนะฮะคนเรามีการศึกษาแล้วที่ดีแล้วเนี่ยมันต้องมีธรรมะด้วยเอางี้แล้วกัน อนาคตอยากทำอะไร
คาดว่าหลังจากได้ตำแหน่งนี้ไปเนี่ยแล้วจบออกมาเนี่ยก็จะมาสมัครเป็นผู้ว่ากทมค่ะ
อ๋อเห็นว่าบ้านเมืองของเราก็ต้องการ ผู้ว่าที่ดีแล้วก็มีคุณภาพ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ดูแลชาวกรุงเทพ
ใช่ค่ะ
เอาถ้าเกิดคุณดาวมหาลัยเนี่ยได้เป็นผู้ว่ากทมคุณจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ยังไงครับ
อย่างแรกเลยนะคะพี่น้องชาวกทมคะคุณจะต้องมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะปัญหารถติดเนี่ยเป็นปัญหาที่สะสมมานาน
ใช่
เพราะฉะนั้นดิฉันนะคะตั้งปัญหาแรกเลยที่จะแก้ไขจะต้องทำอย่างไรให้รถไม่ติดค่ะ
คุณจะแก้อย่างไรให้รถไม่ติดครับ
ให้ประชาชนถอดขั้วแบตเตอรี่ออกค่ะ
อ้าวอันนั้นสตาร์ทไม่ติดนะฮะ
อ่ะก็ไม่ติดไหมล่ะคะ
อ๋อนี่คือการแก้ปัญหา
ใช่ค่ะถ้าใส่ขั้วแบตรถมันจะติดค่ะ
คุณเก่งมากๆผมปรบมือให้เลยนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่คือท่านแรกของเราเท่านั้นนะฮะนะครับ ท่านต่อไปนะครับนี่ก็เรียกว่าเป็นลูกครึ่งกันแล้วกัน
ค่ะ
นะครับมาจากเกาหลีเสียงปรบมือให้กับน้องโกโกวาณเกาหลีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โกโก้วาณเกาหลีทำไมให้เป็นลูกครึ่งหรือยังไงฮะ
ค่ะ ลูกครึ่งค่ะคือหนูชื่อโกโก้วาชอบกินโกโก้
เออ
คุณพ่อรวยค่ะ
อ่า
ขายก๋วยเตี๋ยวชื่อโกหาแพ้ที่มาประกวดนี่ก็หวังที่จะโกอินเตอร์
<laughs> ผมรู้เลยที่คุณพูดมาคุณโกหกใช่ไหม
เฮ้ยเอาโกหกมาจากไหนคะคุณ
แหมใครจะมาโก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 อะไรหมดเลยล่ะ
ดูลักษณะแล้วคุณคุณคุณเป็นเป็นสินสินเสียเย็บเป้า
สินแสเย็บสินแสเฉยๆสินแสเย็บเป้าหนังสือพิมพ์จีน
แล้ว
เออ
คุณพอจะเห็นคุณดูดวงเมื่อสักครู่ค่ะ
ผมดูได้หมดนะฮะ
ให้คุณทำตีตีทำนายความฝันได้ไหม
ได้เลยทำนายความฝันดีๆเลย
ตีเป็นเลขได้ไหม
ตีได้หมดครับ
อย่างเมื่อคืนเนี้ย
คุณฝันว่าไงครับ
ฝันเห็นเห็นเสือ
เห็นเสือ
ค่ะ
เห็นเสือตีเป็นหกครับ
เห็นเสือตีหก
ตีหกครับ
เออฝันเห็นช้าง
เห็นช้างตีเก้า
เห็นงูเลื้อยเข้าบ้าน
งูเลื้อยเข้าบ้านตีสี่ครับ
เอ้า ไม่ตีงูเหรอ
งูเลื้อยเข้าบ้านค่ะไม่ได้ฝันค่ะงูเลื้อยเข้าบ้านค่ะ
อ๋อไม่ไม่ได้ตีเป็นเลข
ค่ะ
ตีมันก่อน
ค่ะ
โอ้นี่คุณหยอกผมนะเนี่ย
หยอกค่ะ
ครับผมอ้าววันนี้เดี๋ยวรอผู้เข้าประกวดท่านต่อไป
จ้าค่ะค่ะค่ะ
เชิญทางนี้ก่อนนะครับ
ทางไหนคะ
นี่ฮะยืนยืนคู่กับคุณน้องดาวมหาลัยเลย
ค่ะ
นะครับอ้าวต่อไปนะฮะอีกท่านหนึ่งนะฮะท่านสุดท้ายท่านที่สามนะครับเธอมีชื่อว่าปูนาขาเกครับ
มีนิทานนมนานกาเรปูนาคาเก ตัวใหญ่ซะไม่มีหา
เฮ้ย
อุ้ย
ซุ่มซ่ามมากเลย
จังหัว
เล่นลื่นล้มอีกแล้วอะค่ะ
กระโปรงยาวไปกระโปรงยาวไป
ทำไมนางงามซุ่มซ่ามจังคะ
มันก็ธรรมดาแต่มันตื่นเต้นเวทีแรก
แล้วทำไมตาเขียวงั้นล่ะคะ
เออ
ตาแดง
เขาไป
ง่วง
ตาเขียวอะไร
เขาไปสักตาแดงมาครับ
โอ้ตาตาตาแดงนี่ง่วงเหรอคะ
ขอโทษนะคะนี่ฉันมาผิดเวทีเปล่าคะเนี่ย
ร้องไห้ตื่นเต้นมาก่อนใช่ไหม
ค่ะ
เชิญทางนี้เลยฮะคุณปูนาขาเก
คุณขา
ขา
นี่ฉันมาผิดเวทีหรือเปล่า
ผิดเวทีไงนี่เวทีประกวดครับ
ประกวดนางงามใช่ไหมคะ
ถูกต้องฮะธิดาเชิญยิ้มแฟร์ครับ
วายตาย
ตายยังไงฮะ
นึกว่าประกวดพวกสัมภเวสี
เออก็ไม่ใช่ผีนะคุณเอางี้เดี๋ยวผมถามคุณก่อนแล้วกันวันนี้คุณมั่นใจขนาดไหนว่าคุณจะชนะกับสองท่านนี้
พ่อแม่รวยค่ะเมื่อไหร่ก็ชนะอยู่แล้วอะ
รวยขนาดไหนฮะคุณปูนาขาเก
โอ้โห
หุย โอ้โหคุณใส่อะไรกันมาฮะ
คุณพ่อคุณแม่ขาย จิวเวลรี่ค่ะคุณ
เหรอ
ค่ะ
นี่โอ้โหเพชรเยอะมากเลยอะ
ค่ะ
แล้ววงนี้อะไรฮะเนี่ยอธิบายหน่อย
อันนี้ซื้อมาจากแอฟริกา
เป็นเพชรจากต่างประเทศ
ใช่ค่ะ
แอฟริกา
เขามีชื่อนะคะ
มีชื่อเรียกไหมฮะ
เพชรแยะ
อุ้ย เพชรโอ้มันเยอะนะฮะ
แค่นี้
ครับ
คนคนไม่มี
มันมันหลายเม็ดมากเลยอะล้อมพลอยอยู่นะ
ค่ะ
เลยเยอะแยะอย่างเงี้ยเหรอฮะ
อืม
มันเยอะแยะมันเยอะแยะเพ้ชรนี้แล้ววงกลางนี่แหละครับ
โอ
วงกลางนี่เหรอคะ
อันนี้เป็นอะไรฮะ
ซื้อมาจากอาร์เจนตินา
อาร์เจนตินา
ค่ะ
อันนี้มีชื่อไหมฮะ
มีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
เพชร
โอ้
อ๋อน่าจะผลิตเมื่อเดือนกัน
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะมีกี่วงในประเทศก็ไม่รู้ไม่ทราบแต่นี่คือเพชร นะครับแล้ววงนี้นะฮะอุ้ยนี่กี่กะรัตครับเนี่ย
โอ้ย
ร้อยแปดสิบสี่กะรัต
อุ้ย
มูลค่าทั้งหมดแปดหมื่นกว่าล้านค่ะ
ฮะ
ก็ไม่นะ
แปดหมื่นกว่าล้าน โอ้น่าจะแบ่งค่าเพชรมาซื้อชุดสักชุดหนึ่ง
คุณอย่าพูดอย่างนี้สิคะ
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม สวัสดีครับน้องครับเอาน้ำมันเครื่อง พี ที แมกนีตอนสิบแกลลอนครับ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวไปส่งให้ถึงบ้านเลยค่ะ
อุ้ยขอบคุณมากๆเลยนะครับบริการดีจริงๆสมกับสโลแกนที่ว่าเอาไว้ว่า พี ที อยากเห็นคนไทยอยู่ดีมีสุข
โอ้โห นี่คุณพี่จำสโลแกนของ พี ที ได้ด้วยเหรอคะ แสดงว่าเป็นลูกค้าชั้นเยี่ยมเลยนะคะเนี่ย
แน่นอนครับพี่ใช้แต่น้ำมันเครื่อง พี ที แมกนีตอนไม่เคยนอกใจไปใช้ยี่ห้ออื่นเลยนะครับ
สุดยอดไปเลยค่ะนี่คุณพี่คะเดี๋ยวนี้นะคะ
ครับ
พี ที มีบริการใหม่สำหรับกรณีที่น้ำมันหมดฉุกเฉินด้วยนะคะ
ยังไงครับ
ฉุกเฉินเมื่อไหร่ให้นึกถึง Max Service ค่ะ
อืม
เมมเบอร์เลยค่ะ
เอ้า
หนึ่งหกหนึ่งสี่กดสองค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบอร์อะไรนะครับ
หนึ่งหกหนึ่งสี่กดสองค่ะ
ไม่ใช่เบอร์น้องอะเบอร์อะไรครับ หยอกเล่นหยอกเล่นนะครับเอ้ยน้องครับพี่พี่อยากจะขอถามอะไรหน่อยได้ไหมอ่ะ
อืม ค่ะ อ๋อถามเกี่ยวกับสินค้าเหรอคะ
อืมถามเกี่ยวกับตัวพี่อะครับ
โอ้ไม่น่าสนใจละ
สนใจหน่อยนะ
อ๋อ
นะ
ถามมาถามมา
น้องรู้ไหมทำไมพี่ถึงไม่ชอบเล่นตุ๊กตาบาร์บี้อ่ะ
เอ้าแล้วผู้ชายที่ไหนเขาเล่นตุ๊กตากันล่ะคะ
อืมตอบมาก่อนนะ
โอ้ พี่กลัวคนอื่นคิดว่าเป็นตุ๊ดมั้ง
ผิด
เนี่ยเนี่ยพอทายแล้วก็ไม่ถูกเฉลยมาเลยพี่จะได้จบจบ
เฉลยเลยนะ
ค่ะ
ที่พี่ไม่ชอบเล่นตุ๊กตาบาร์บี้เพราะว่าพี่เนี่ยไม่ชอบเห็นผู้หญิงเป็นของเล่นไงครับ
มีอะไรอีกไหมคะเนี่ย
มีครับจำนำหมดแล้ว
อ่า
ไม่ใช่พี่หยอกเล่นนี่น้องครับพี่ว่าจะไปลงเรียนวิชานาฏศิลป์ด้วย
เรียนทำไมอะคะ
เอ้าจะได้จีบน้องเก่งๆไงครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยหนูจะไปลงเรียนรำ
อุ้ยรำไทย
รำคาญเนี่ยแหละค่ะไปได้ยังคะ
แล้วไปไหนแล้วน้องบอกจะไปส่งพี่ไง
ไปส่งของไม่ใช่ส่งพี่
ครับ
อ่ะแล้วพี่จะไปไหนคะเนี่ย
กลับบ้านครับ
กลับบ้านอ่ะถ้างั้นหิ้วไปด้วยเลยค่ะ
ครับ เอาไปเองเหรอ
อ่ะใช่เลย
ไม่ สิบแกลลอนเอาไปเองเลย
เอาไปเลยเอาไปเลย
เอาไปก่อนสองนะ
อ่ะเอาไปให้หมดเลยจ้ะ
เอาอย่างนี้ทุกคนน่ารักมากยืนเรียงแถวครับ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนได้โชว์ความสามารถ ตอนนี้เมื่อกี้สัมภาษณ์ไปแล้วแต่ละคนแต่ละคนก็ล้วนแล้วแต่มีความรู้
ค่ะ ค่ะ
ทุกๆคนเลยต่อไปจะให้โชว์ความสามารถแต่ละคนของคุณทำอยากจะโชว์อะไรก่อนครับ
ค่ะ คือบอกไว้ก่อนเลยนะคะสมัยนี้นะคะผู้หญิงเนี่ยเราต้องเอ่อรู้จักป้องกันตัวเองด้วยเพราะว่าภัยจะคุกคามเราได้เสมอ
ถูกต้อง ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้จะโชว์ความสามารถพิเศษค่ะอยากจะให้ผู้หญิงทุกคน ค่ะ
นี่คุณทะลึ่งหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ทะลึ่งค่ะ
ออกทีวีทั่วประเทศอะไรมาเอง
คือบางทีไปพึ่งคนอื่นไม่ได้เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเราเองค่ะ
ช่วยเหลือตัวเองยังไงคุณพูดให้ดีให้เคลียร์
ก็ช่วยตัวเองไงคะ
ยังไงครับน้อง
นี่นี่ไงคะที่
ทะลึ่ง
เอ
เออ
อ
ทะลึ่งเนี่ย
คำพูดทะลึ่งไม่พอนี่เอาท่าทางมา
กิริยา
ไม่ได้
ตกรอบไปเลยตก
อะไรล่ะคะ
คุณล้วงอะไรฮะ
รอบไป
นี่ไงคะ
นะ
ไม่
ไม่อะไรคะ
ไม่
ไม่
ไม่เปลี่ยนกางเกงกางเกงเลย รีบเหรอน้อง กางเกงในยาวๆ
ใช่ค่ะการคนเห็นขาอ่อนค่ะ
เออครับนี่ให้ทำอะไร
ใช่อันนี้นะคะสมมุติว่าผู้หญิงเราเนี่ยถูกจับตัวไป
โอ้ช่วยเขามีเขามีสาธิต
ถูกจับไปเป็นตัวประกันนะคะสมมุติว่าถูกมัดแขนไว้นะคะขออนุญาตคุณพิธีกรนะคะ
ถูกต้อง นี่ ได้เลยครับ เฮ้ยมัน
พยายามช่วยกันช่วยกันเร็วค่ะ
ยังไงฮะ
ออกไม่ได้
ผู้ร้ายมันจะมาแล้วค่ะเร็วค่ะคุณคะอุ้ยไม่ได้ค่ะเอาเอาเอาขายกขาเอาขาค่ะข้ามไปค่ะ อ้าวยังไม่ได้ค่ะยังไม่ได้ค่ะ
เฮ้ย
นี่ค่ะนี่เป็นภัยของผู้หญิง
ทำไง
ออกไปน่าติดนั่นเลยฮะ
เฮ้ย
แต่นี่ค่ะอีฉันร่ำเรียนมาค่ะ
ไม่ทำยังไง
ไม่ยากค่ะเรายืนเอาตัวบังกันไว้แบบนี้นะคะอย่าให้มันรู้นะคะมันอาจจะคิดว่าเอ๊ะไอ้สองคนเนี่ยมันแบบว่าเอ๊ะนั่นอะไรกันโจรมันไม่รู้หรอกค่ะเหล่านี้เลยค่ะ สอดมือมาค่ะ สอดมือมาค่ะ นี่นะคะ
อะไรคะเนี่ย
เรานั่งอย่างนี้ไว้นะคะ พร้อมนะคะ
ครับ
หนึ่งสองสาม
โอ้ปรบมือสิครับ
ฮะ
ถือว่าเก่ง
อย่าง อย่างนี้
ซ้อมกันมานี่
ไม่ไม่ผมไม่ได้ซ้อมเลย
ซ้อมเลย
ไม่ได้ซ้อมเขามาทำผมตรงนี้เลย
ใครใครทำได้ลองค่ะ
ผมก็ไม่ทำมันไม่มีเวลามาทำเลย
นี่ค่ะ
เสียเวลาหรือเปล่าคะ
ความสามารถเฉพาะตัวค่ะ
โอ้ยคุณเก่งมากนะ
ขอบคุณค่ะ
ถือว่าได้นี่คุณความสามารถคุณ
ใช่ค่ะ
ดิฉันนี่เกี่ยวกับภาษาไทยค่ะ
คุณเก่งภาษาไทย
เบากว่าฉันเยอะเลยค่ะเบากว่าฉันเยอะเลยค่ะ
ค่ะ
คุณไม่ต้องพูด
เกี่ยวกับภาษาไทยค่ะ
ภาษาไทย
สุภาษิตอะไรได้หมดค่ะ
ผมถามไปคุณได้หมด
ได้หมดค่ะ
ยกตัวอย่างนะ
ได้
ยกตัวอย่างว่ากิ้งก่าได้ทองอะไรอย่างเงี้ย
ใครซื้อให้มันคะ
นี่คุณรู้จริงปะเนี่ย
รู้จริงสิคะ
ไว้นัดกันมา
ไม่ได้นัดฮะ
ไม่นัดนะ
อันนี้ก็ไม่นัดอันนี้ก็ไม่นัดเลย ไม่นัดเดี๋ยวจะถามแบบไม่นัดเดี๋ยวก่อนนะ คุณมานี้นะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะลองถามคุณเลยนะครับอย่าง
ค่ะ
อันนี้เราเริ่มถามแล้วนะฮะ
ค่ะ
น้ำท่วมทุ่ง
ผักบุ้งไฟแดง
ไว้
ผักบุ้งไฟแดงอีกแล้ว
ใช่ครับน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลง
อ้าวเห็นน้ำท่วม
พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแบบนั้น
ถูกต้อง
ก็นึกว่าน้ำท่วมทุ่งแล้วไปตัดผักบุ้งมาผัดไฟแดงค่ะ
เอาอย่างนี้เอาน้ำมา
ขนของหนี
ว้ายเล่นเหมือนซุปเปอร์โจ๊กเลยอ่ะ
น้ำมาปลาซุปเปอร์โจ๊กเออ
เอออะไรของมัน
น้ำมาปลากินมด
เอาน้ำมาไม่ขนของหนีก็ท่วมของพังสิคะ
อันนั้นที่คุณเข้าใจแต่คำพังผืดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ พังเพย
พังเพยเนี่ยน้ำมาปลากินมด
ค่ะ
และถ้าน้ำลด
ขนของเข้าบ้าน
เอ้ย น้ำลดมดกินปลาสิ
อ้าวไม่เกี่ยวก็เห็นน้ำลดแล้วก็ขนของกลับสิคะ
น้ำขึ้น
ให้รีบตักถูกไหม
อันนี้ถูก
อ่า
ขี่ช้าง
จับแน่นๆเดี๋ยวตก
ขี่ช้างจับตั๊กแตน
ตั๊กแตนไม่ต้องขี่ช้างทำอย่างอื่นก็จับได้
เข็นคก
เหนื่อยจัง
เข็นคกขึ้นภูเขา
จะเข็นขึ้นไปทำไมให้เหนื่อยล่ะคะ
อ่ะมันเป็นสุภาษิต
เออ
มือไม่พาย
สบายจังเลย
มือไม่พายอย่าเอาเท้าลาน้ำ
ก็เห็นมือไม่ได้ทำอะไรก็นั่งแบบสบาย
เอออ่ะคุณต่อไปนะฮะเชิญนะฮะ
เชิญค่ะ
ๆกี่คะแนนคะกี่คะแนน
อ่ะ ยังไม่บอกที่เดี๋ยวไปรวมทีเดียวตอนท้าย
โอ้
คุณปูนาขาเก คุณเก่งคุณเก่งเรื่องอะไร
คุณ ฉันบอกตรงๆนะ เรื่อง ไหวพริบปฏิทิน
ปฏิภาณ
ปฏิภาณฉันสามารถตอบได้ตลอดไม่ว่าประเทศอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันสเปน
ไปต่างประเทศอีกแล้ว
ได้หมดเลย
หรือจะอะไรก็แล้วแต่ฉันสามารถรู้แม้กระทั่งนักกีฬาฉันก็รู้จักค่ะ
โอ้ย
คุณรู้จริงหรือเปล่า
ไม่จริงฉันจะปูให้คุณเล่นทำไมคะ
งั้นผมถามหน่อยแล้วกันรู้จักทุกประเทศ
ค่ะ
ประตูแมนยูชื่ออะไร
โอ้ยทำไมง่ายจังอย่างนี้
ผู้รักษาประตูแมนยูชื่ออะไร
ดี เค อาร์ ค่ะคนสเปนค่ะคุณ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ดี เค อาร์ ค่ะ
เก่งมากเลยเอาละสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมจะให้คุณลองความสามารถคุณมัดหมี่ครับเชิญครับ
มา
คนแรกก่อนเลยดีกว่านะฮะ เชิญก่อนเลย
ทำไมฮะ
ยกไปฮะ
โอ้โหหนักมากเลย เขายกไหวเหรอ
เร็วๆมันเสียเวลาเร็วๆ
ทำไมคุณไม่สงสารเด็กคะ
หยอกเขาเล่นนี่คืออิฐอิฐมวลเบา
ใช่ครับ
โอ้
แต่ก็สามารถเอามือฟันได้ถ้าเธอแข็งแกร่งจริงๆแล้วก็ถึงจะเป็นผู้หญิงก็สามารถ โชว์พละกำลังให้
ให้ขาดนะ
คณะกรรมการได้ดู
คุณชูเกียรติค่ะนี่พูดตรงๆนะคะ
ครับ
ดิฉันมาประกวดนางงามไม่ใช่มา <laughs> พวกวัดเส้าหลินอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะคะคุณ
โอ้ยผิวพรรณพวกไม่ให้ผสมปูนก็ดีแล้ว
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
น้องท็อปจ๋า
ครับพี่
จะมาซื้อบะหมี่ไวๆหน่อยนี่เป็นคนขายบะหมี่ไวๆสมองเราไวหรือเปล่า
อือหือ โอ้ยทดสอบได้พี่
ทดสอบได้นะ
ได้ครับ
เชียงใหม่
ใช้เมียง
ไม่จะถามว่าไปเที่ยวมาเมื่อไหร่
เอ้าทำไมพี่ไม่เล่นตลกกับผมอ่ะ
อยากเล่นเหรอ
อยากเล่น
อ่ะเล่นนั้นเล่น
ครับ
เชียงใหม่
ใช้เมียง
เชียงราย
ชายเลียง
อุตรดิตถ์
อีตระดุด
ไวไว
อีตระดุด
ไวไว
อีตระดุด
ไวไว
อีตระดุด
ไม่จะถามไวๆมีกี่รสชาติ
เอ้าโอ้โหพี่พูดดีๆก็ได้
ขายของเลยจะซื้อแล้ว
ครับนี่เลยพี่รสชาติแรกเลย ไวไวรสหมูสับครับ
อ๋อ
ซุปกลมกล่อมหอมน้ำมันเจียว
อืม
เขาก็ทำจากวัตถุดิบที่สดใหม่ผสมกับกลิ่นหอมของเครื่องเทศ
จ้ะ
รสชาติเข้มข้นสูตรเฉพาะของไวๆเลยครับพี่
อันนี้นะน้องทาราต้องชอบแน่ๆ
แน่นอน
อะไรถ้าสามีพี่อ่ะพี่บอยจะชอบอะไร
พี่บอยนี่เลยครับไวไวรสหมูสับต้มยำเปรี้ยวปรี๊ดอร่อยเป๊ะจัดจ้านเต็มรสชาติต้มยำแท้ๆครับทั้งหมูสับพริกป่นข่าตะไคร้ใบมะกรูดเรียกได้ว่ามาครบจัดเต็มเลยครับที่สำคัญพี่เพิ่มความแซ่บด้วยกลิ่นมะนาวหอมเปรี้ยวจี๊ดการันตีความอร่อยเลยครับ
อืม อืม อืมแค่แนะนำก็น้ำลายไหลเลยอ่ะเอา
แน่นอน
เอาอย่างละรสชาติเอาอย่างละลังเลยจ้ะ
อ่ะฮะ
ส่งที่เดิมเดี๋ยวพี่โอนตังค์ให้
ได้พี่
นะจ๊ะเอาหมูสับกับต้มยำนี่แหละเออ
โอเค ครับ
หมอดูที่นัดเอาไว้สวัสดีจ้า
อีกระดุด
ไม่ต้องเล่น
มันไม่ continue มาแล้ว
continue continue แปลว่าอะไร
เออมันจะเป็นซองๆไปชงน้ำร้อนตอนเช้า
นี่เอาเรื่องของหนูดีกว่า
เอาเรื่องของหนูอะไร
ที่นัดมาให้ดูเนี่ยหนูกับสามีหนูเนี่ยอนาคตมันจะไปกันรอดไหม
อืมตอนนี้หนูกับสามีทำธุรกิจอะไร
หนูขายทองสามีขายจิวเวลรี่
รวยอยู่แล้วนี่ขายเพชรทองขายเครื่องเพชร
อืมหนูขายทองม้วนผัวหนูขายทับทิมกรอบ
โอ้ยถ้างั้นต้องเพิ่มธุรกิจ
เพิ่มธุรกิจทำอะไรดีล่ะพ่อหมอ
เอางี้อ่าประดับยนต์
ขายพวงมาลัยสี่แยก
ถูก แบบนี้อีกแล้ว
อืม
อ่ะ
หรือไงให้เพิ่มไปขายห้าแยก
อืมทำธุรกิจเกี่ยวกับการบินดีกว่า
เกี่ยวกับการบินขายตั๊กแตนทอด
ผิดเลยว้าวว้าว
โอ้โหตาเหลือกเขียง
รับผิดรับผิด
เอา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 แนะนำใหม่นะจะต้องยังไงให้มันดีขึ้นต้องแก้อะไรหรือเปล่า
ดีใจ เอาแก้เคล็ดเลย
แก้เคล็ดก็ไปทาน้ำมันมวย
ใช่กลับจะได้หายเคล็ด เดี๋ยวก็ราชวังพัง
ประสาทเสีย
เอานั่นนะสิโอ้โห
โอ้ยเอ้าขอคาถาละการคาถาที่ท่องแล้วทำให้หนูเนี่ยเป็นเศรษฐี
อ่าได้เลยถ้าอย่างนั้นเอามือซ้ายประกบมือขวา
อ่ะ คนซ้ายประกบมือขวา
พนมมือ
ก็พูดสิพนมมือ
ก็ไปประกบอย่างนั้นก็ผิดนะนี่ เดี๋ยวหมอจะว่าคาถาแล้วเราก็รับ
เออ ว่าคาถาแล้วหนูรับ
ใช่
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิใช่ไหม
เออหมอจะบอกใครอยากเป็นเศรษฐี <laughs> ไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้ว
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวไปหาคนโง่ๆเล่นดีกว่านี่ฉลาดเกิน
ทำไมอ่ะเล่นด้วยกันก่อนสิ
ไม่เอา
อยากเล่นด้วย
คุณชูเกียรติค่ะนี่พูดตรงๆนะคะ
ครับ
ดิฉันมาประกวดนางงามไม่ใช่มาพวกวัดเส้าหลินอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะคะคุณ
โอ้ยผิวพรรณพวกไม่ให้ผสมปูนก็ดีแล้ว หักเมื่อไหร่คุณเอาแชมป์ไปเลย
หินอย่างนี้ใครจะไปทุบแตกฉันเป็นสุภาพสตรี
มันต้องทำให้ได้ ต้องทำให้ได้แล้วเราจะสะสมคะแนนว่าใครใช้เวลาเร็วที่สุด โดยที่เอาให้ขาดเลยนะครับ
บ้าหรือเปล่าเนี่ยมันไม่ใช่พวกมันฝึก
เออ
เส้าหลินอะไรอย่างนี้นะ
พร้อมนะฮะหนึ่งสองสาม
น้ำเหลืองก่อนนี่
เออ
เขามีชื่ออยู่
ฉันมีโกโกวา
ลุงเข้ามาก่อน
อ่ะโกโกวาเชิญครับโกโกวาหนึ่งสองสาม
เธอก่อนไหม
ได้โอ้ได้ค่ะ
โกโกวาโกโกวาครับขอเป็นโกโกวา
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่อะไรอุ้ย
มือค่ะ
โอ้โหหลวงพ่อใส่ขนาดนี้คุณยังดิ้นออกมาได้เลย
อันนี้ของของของพม่าค่ะ
ระวังจะขาดนะสับดีๆนะ
พม่า ค่ะ ไม่อาจจะขาดตรงนี้ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ระวังมันจะขาด
ไอ้
หนึ่งสอง อุ้ย ปรบมือนะครับ อ่ะต่อไปคุณครับ
ถ้าที่ฉันมีบุญวาสนา ทำให้หินก้อนนี้หักได้
ของเยอะของทั้งตัวเลยนะเราเนี่ย
ขอให้บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก
อ่า
จงดลบันดาล ให้พวงให้ย่อง ไม่สบาย ขอให้คนนี้มาบ่อยๆ
ไปแช่งเขาทำไม
มันก็ไม่ขาดพี่ก็ได้มานุ้ย
เขามาเขามาพี่ก็มาได้
ขอให้มันกินไปติดคอ สาธุ
พร้อมหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
ปรบมือเลยครับผมต่อไปครับ
ได้อยู่แล้วค่ะเพราะว่าฉันพันห้า
พลังเธอจะไม่ไหว
ก็โถสบายค่ะฉันขนาดเนี้ยไอ้ฉันเรียนวิชาป้องกันตัวเองมาอยู่ค่ะ
เหรอไอ้
ใช่ค่ะ
เกี้ยนะ
เชิญจ้ะคุณดาวมหาลัย
นับเลยสินับเลย
ยาวหน่อย
นี่คุณมาเล่นอย่างนี้กับฉันได้ยังไงล่ะคะ
ก็เล่นอย่างนี้โชว์ความสามารถ
คุณเอาของจริงมาได้ยังไงทำไมไม่เอาของปลอมแบบนั้นมาให้ฉันจับล่ะคะ
ไหนของปลอม
เนี่ยค่ะ
นี่ก็ของปลอม
เนี่ยของจริง
ปะโทคุณไปหยิบอันนั้นมาดิคุณมาหยิบอันนี้อ่ะ
นี่ อ่ะนี่ค่ะ
เอาโยนลงไปกับพื้น
นี่ค่ะ
อ่ะแล้วโน้นน่ะ
อันไหนนี่ค่ะ
อ่าโยนไป
อ่ะโยนไปเลย
ลองดิ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ก็นี่พ็อปเขาก็ทำมาแล้ว
อ่ะไหนลองโยนอันนี้สิคะ
ก็ฟังเสียงดิ ฟังเสียงดิ
โอ้โห ยังไงก็ว่าเฮ้ยฉันไม่ประกวดแล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ของจริงธรรมดา มีตะปูด้วย ตะปู
นี่ประกวดเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับ
มีเหลืองค่ะมีเหลือง
มีเหลืองอะไรฮะ
เออคุณเมธ
มีเรื่อง
คุณเมธาฟ้าแวบๆตัวจริงอะค่ะเขาจะฟ้องพวกเราทุกคนเลยค่ะ
เออ โอ้โหไม่ต้องมาฟ้องหรอกเดี๋ยวพี่ปิดตรงนี้แล้วสงสารน้องจริงอุตส่าห์นั่งรอเป็นชั่วโมงไปเลยไปเลยหลบไปตรงไหนก็ได้ไม่ไหวแล้วครับจัดงานไม่ไหวแล้วครับเลิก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 จบแล้วครับปิดรายการไม่มีใครชนะครับ
เอาไม่ต้องฟ้องเหรอ
อ้าว
โอ้โหแย่เลย
เฮ้ย
เอาหัวเข่าตึงหัวเข่าตึงตูดนี่ดันนี่ เธอหัวเข่าตึง
หน้าหน้าทิ่ม
อันนั้นก้มสิ
ฉันทำได้อยู่แล้วไม่ต้องก้มให้ดูหรอก
ไหนลองสิ
ก้มสิ
เธอเนี่ย
วันมือนี้เขาเนี่ยนะ
นี่ว่างอยู่
ปล่อยเขาอิสระ
อ่าปล่อยอิสระ
อ่า ปล่อยอิสระ
สวัสดีค่ะเจ๊จ๋าไม่เจอกันนานเลยนะเนี่ยวันนี้ขายดีไหมคะ
ขายดีอะไรฉันขายไวๆ
เป็นหัวหน้าครอบครัวอย่ามาขึ้นเสียงนะเว้ย
แล้วยังไง ทำไมขึ้นเสียงไม่ได้
ตกใจ
อ่า